มันโหมดสานฝันอยู่แล้วใช่ สุดยอดโหมดสานฝันน้องชองกือ ชึ่งชึ่งโป๊ะ ไซ ร่ามาต้อนรับ ฉันหน่อย ไล่หมอนี่นะ เปิด Execute ก็สุ่มไลท์หรือแม่กากาลิ ต้องนั่งเปิด Supreme Cell Only ใครเนี่ย ช่วยขยี้ตาให้ผมดูว่าใครครับ จริงๆก็มันก็ main ผมเหมือนกันนะอากาลิแต่แค่ไม่ค่อยเล่นแม่ง แค่ Gambit แม่งสนุกกว่าเฉย <laughs> จริงๆผมก็ชอบเล่นนากาลิเหมือนกันนะแต่แค่ Gambit แม่งสนุกกว่าก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแม่งโอ้ยช่องแม่งให้แต่ละอย่าง ไอ้ช่วยหัวทำของกูจะเอา Undying Despair มาทำอะไร มีประโยชน์อะไร Undying Despair จงตอบคำถามนี้เริ่มทุกครั้งที่โล่ป้องกันบนตัวผู้สวมใส่ถูกทำลาย การสร้างความเสียหาย จะสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโล่ตั้งต้นไอ้นี่มีโล่ไหมเนี่ยไม่มีแม่งมีประโยชน์หาเลยเลยวะ
仲間にせんにじゅうご。
อาเสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบาย แถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ หรือหากอยากสบายมากกว่านั้น อย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชาย ลดการสะสมของแบคทีเรีย แถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว Aim for the top another one another one ผมจะได้สองโชจินนะ มีประโยชน์ไหมสองโชจินกับอากาลิให้บิวอย่างเก่าเลยเขาใส่สองหน้าชอนะมาใส่สองโชจิน <laughs> ผมมาดิว่าไม่เล่นอากาลิอยู่แล้ว on ดี เอ
Don't test me.
ยุคไหนครับบิวนี้ ยุคไหนไม่รู้ใส่ไปแล้ว อยากชนะต้นเกมอะเลี้ยงเลือดดีดีกว่า ที่อยากได้เมดอะ โอ้ยหายหมดบอร์ดเลย สองแคสหายหมดบอร์ดเลยต้นเกม ตัวละครน้อยจัดฟรึบฟรึบหายหมด ยังอยากเล่นไอ้นั่นอยู่ดีนะครับ ถ้าตั้ง Gambit ไม่ได้เดี๋ยวเปิดแค่ Supreme Cell เอาอากาลินะครับมีเขาได้อะไรกันมาบ้างอะลูเดนไอ้นี่ไม่เล่นละได้ตัวอะไรนะเคลเอ่อดาบล้วง เดี๋ยวไปหมุนดูนะ เจอคนหลุดแสดงว่า ยี่สิบ บาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ Statikk Shiv ดาบล้วง ลูเดน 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 แล้วก็เม็ดม่วง แต่นี้หยิบออแดชชิมเมอร์มาอีก ลูเดนเยอะจังวะ ลูเดนเทมเปสเต็มไปหมดเอ้ย โห ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะตั้ง Gambit ได้ ขออนุญาตรับแอชเข้าตี้นะครับวายมีโล่ไหมฮิลไม่มีซาบ้านติดตัว ไม่มีโล่ได้แอชกับจันน่าแล้วผมสามารถเล่น Gambit อากาลิไปก่อนได้อากาลิคู่ห้าไม่ได้นี่หว่าถ้า Gambit ห้าเล่นอากาลิไม่ได้มีโชจินต้องไปรอตีทิ้งแม่งให้หมดอะตี Undying ตีโชจินอันหนึ่งทิ้งอีกอันหนึ่งเก็บไว้ได้หรือถ้าอยากใช้ประโยชน์จากจาก Undying ก็ต้องทำ Crown Guard แต่ผมเลือกที่จะหยิบ Giant Belt เป็นอาหวัง เฮ้ยหนองไอ้สัส ใครแย่ง Giant Belt ผมคนเล่น Gambit โอ้ฉุดเลยว่ะ เมื่อกี้ผมได้จันหน้ามาผม Gambit ห้าเลยนะเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้จันหน้าถือถือ Giant Belt ไอ้เชี่ยนี่ลงดู list สองเอาแอช เฮ้ย Gambit ห้าแล้ว ที่โคตรชอบอ่ะลงดู list สองเอาเอาแอชถือว่า ถือว่ามีฝีมือนะครับถือว่าเป็นงานครับถือว่ารู้ถือว่ารู้มือละครขายดีอันดับหนึ่งมันเสือกการันตีอ่ะ TFT ปัญญาอ่อนไม่ยอมทำให้แม่งสุ่มฟอร์สง่ายชิบหาย แบบนี้มองตารู้ใจครับชิวซิกเกอร์นี่มันได้เลยนะเราสังหารแล้วเราจะได้ฮิวใช่ไหมมีคน Gambit ห้าเลยว่าเนี่ยแอสสองตัวอีกคนอยู่ไหนวะไอที่เปิด duelist อ่ะอ่านี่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  Gambit สามโอ้เมื่อกี้แม่ง perfect เลยถ้าได้จันหน้ามาผมตั้ง Gambit ห้าด้วยทำไมต้องเป็นผมตลอดที่ตั้ง Gambit ห้าช้าวะหลายรอบแล้วนะครับหมดเนี่ยหลักๆจะขาดสเวนรอบนี้ขาดจันหน้าไม่เคยตั้งดาวสองได้เลยทำไมไอ้นี่สองดาวเร็วจัง ดาเลีย จันนวยหัวทำค่ามันยัง stat เหมือนเดิมปะร้อยเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เกินมาจะสังหารจะกระจายแบบไม่ได้ปรับ stat อะไรมา วิเอาหวังมาละจันเบลมีตีทิ้งมาได้ไงผมตีโชจินนาโง่นี่สองอันทิ้งออกได้เลยไม่ใช่ตีหานี่แหละอันดิ้งเดดแปรนะ อันไดแอร์เดสปิงหรือว่าเก็บโชจินอันหนึ่งไว้เก็บไว้อันหนึ่งแล้วกันแอชมันยังใส่ได้อยู่โชจิน ตี ฟิชโบน โอเคอยู่นะเฮ้ยไม่อยากให้มันติด Bullet Hell อะอยากแพ้เดี๋ยวชนะหยิบ Bullet Hell อะหรือชนะแล้วเฮ้ยชนะแล้วเด็ Bullet Hell หรือ Shadow Clone วะ Shadow Clone Fishbone ก็น่ากลัวอยู่แต่ผมชอบ Bullet Hell อะสแลมมิโต ชนะครับดูจากทรง ดูจากซวยหัวทำคงอ่าสแลมมิโต ไอ้นี่ได้ตีเร็วไหมได้ตีเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ใจแอนนี่ นี่แจนเบลวันนี้รอแปลงสายแล้วบัมเบิลแล้วเก็บแจนเบลอีกอันเหรอ หรือว่าซันไฟคนเรามันก็ต้องมีความฝันนะครับเก็บแจนเบลสองอัน ไหนๆก็จะเป็นอาหวังแล้วเราต้องอาหวังกันสุดนะที่เพราะแมงบีมเก็บ ไหนๆก็เป็นอาหวังก็เป็นอาหวังให้สุดไปเลยคือสุดในรุ่นของอาหวังอะ โอ้ยเวโก้แขนยืดอะโหลเฮ้ยเออว่ะพอเวโก้มีแขนยืดแล้วมันเป็น Edgelord อะเล่นเวโก้แขนยืดโซเฟเตอร์ง่ายเลยนะไม่ต้องใส่ดูดเลือดอะเพราะ Edgelord ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สบายจัดอุ้ยจันหน้ามาแล้วครับ Gambit ห้าดาดเอ่อสามขีดสามครับ อาหวังโปรแม็ก <laughs> อาหวังโปรแม็กแปลว่าอะไรวะเพื่อนบ้านเราเป็นไงบ้าง Gambit ห้าหยิบเงินมา Gambit กี่คนดีกว่าเฮ้ย Gambit มีแค่สองคนอ่าใช่ Gambit มีแค่สองคน เอ้า บอร์ดผมไปไหนอะอันนี้อยู่นี่ เกมหานี่แม่งโอ้ยอยู่มีสองดาวน้องเกินไปเป้า เกินไปเป้า ชนะวะ อุ้ยโอ้ได้แพ้เลือดน้อยเฮ้ยคน Gambit คนไหนอะ โอ้โหมันออกก่อนผมว่ามันหยิบแอชดิหยิบแอชแอชแต่เขาไม่มีแอชนี่หว่าผมว่าเขามีแอชสองตัวมีเจนเบลแกวคนดูหยิบไปทำวอลม็อกนะ <laughs> ขอวอลม็อกอันหนึ่ง แล้วเก็บไว้อันเดียวพอละวอลม็อกมันเก่งหรือเก็บอีกอันหนึ่งใครจะเก็บเก็บอะไรเยอะแยะสัส เก็บไปก่อนคนดูเก็บไปสิบเหรอ เก็บไม่ได้เล่นแล้วมั้งหมดเลยเก็บ เก็บหมดไม่สด น้องเลิกตลกดิ ฟิช ใจ โก กันต่ำสี่อันพี่ไม่เราผมไม่ทำไอ้นี่อยู่แล้ว ผมไม่ทำ Gambit สิบอยู่แล้วมันยากเจ็ดก็พอแล้ว Gambit สิบสำหรับผมความเป็นไปได้สูงสุดคือต้องหยิบคุม item มาแล้วเอาตาสัญลักษณ์ที่ได้จาก Gambit ไปหมุนเนาะตาเซจิตตาดูลิฟอะไรพวกนี้ใช้แอดแรงจัดวะ no attack speed again มี attack speed จากฟิตโบนอย่างเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตังค์ปะนี่เมื่อกี้ ได้ Gambit ให้จิงมาสองตัว ผมควร ผมควรดีใจหรือผมควรเสียใจดี I love body chain เพื่อนบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ Gambit ห้าเลเวลแปดแล้ว มีแอชสองตัวเอากูก็เลเวลแปดแล้วนี่หว่าลืมเห็นตัวเอง <laughs> เพราะผมสแลมมิดมาแอชไม่แพ้เลยแอชไม่แพ้เราจะเล่นยากนะไม่ผมเล่นเวลเก้าแล้วหมดต้นตีนนี้หมดนี้ผมเล่นเวลเก้า all the time โอ้ยดาเลสลูเดน ติดสเวนผมติดสเวนผม ขอแค่ Gambit ไม่เยอะแค่นั้นอะใช่ปะล่ะดิจี้โซแปดแล้วว่าเฮ้ยเร็วจังงานนับหนึ่งแล้วทุกคนโซแปดพี่เขานับหนึ่งแล้วครับเกินแบบเป้าเอ่อคอกเมาลีโลเหรอคนนี้หลุดเพิ่งกลับมาแอช Gambit ห้าเคเซนเต้ไปเยอะยังวะเคเซนเต้ยังไปไม่เยอะนับสองแล้วเหรอโอ้โหใช่ ใช่นับสองแล้วเบอร์เฮ้ยผมมีกุนซูใส่กุนซูดีกว่าเอาใจแอนออกไปให้ไซร่าแทน รีซวยหัวทำคินมานะครับ ลงไปก่อนปะเพราะว่าได้ duel duel สี่อ่าต้องใส่ item อะวิกซิลหลีซินได้ครับ เดี๋ยวผมรอ augment สุดท้าย ฮ่าฮ่าเจอโฟไฟเตอร์มันนับสามใส่เราทำไมเขาไม่ให้เวโก้มาล้วงวะเขากลัวเวโก้ตายเวโก้ก็มี Edge of Night นะ แต่มันยังไม่สองดาว อย่าอย่าให้มันนับ ขัดขามัน เป็นผมเองที่ขัดขาโซไฟเตอร์เป็นหนึ่งจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่ใส่ขอช่องใส่ item ตัวละครห้าชิ้น เยอะเกินน้อง ขี้ปะ ง่ายดิ ขึ้นเวลเลย ถึงเวลาขึ้นเวลของเราละ
Charmed, I'm sure.
เจฟฟอยหัวทำโค เซจิตเยอะ อ๋อ ตอนนี้ผม drop duel ได้เลยนะวะต้องรอสี่บาทอื่นสองดาวไอ้นี่สองดาว drop ไคสะทิ้งออก รอไซล่ามาบาบาบาขอแบบใส่หกชิ้นไปเลยครับ ใส่รองเท้าหนึ่งช่อง <laughs> เยอะเกิน ตัวละครมันจะ carry โหดเกินเลยจัดการมันแอชผมได้ตังค์จากไอ้นี่มั่งไหมเนี่ย ได้มาสามบาทโกคอเล็ก แอชบูลเลตเฮล ได้เจโฟมาเพิ่มขอบคุณครับรอบนี้ส่งมาดีครับกับ Gambit คนนี้เวลเก้าแล้วเหมือนกันแอชสองดาวยังยังตังหมดแล้วโลหมดแล้วด้วย บวย ถ้าบวยหัวคำมาผมไปอย่างนี้อย่างนี้ แล้วอย่างนี้ได้ โอเค เคสันสอง เคสันสองต้องย้ายปะย้ายของแท้งมาให้เคสันหัวอะไรมาที่บวยหัวคำครับ จริงๆเจาะเกาะต้องไปอยู่หลีซินหลีซินเจาะดีกว่า หรือไม่ก็รอไซล่าก็ได้ เฮ้ย ดาเลียสามดาวน้องฮัลโหล ยิงมัน โอ้ my god เชี่ยมันแรงสุดเลยวะดูดเลือดไม่สนใจแล้วอะ มันเราแรงสุดเลยอะแบบใครจะดูดก็ดูดอะเลือดอะ ใครจะดูดก็ดูดครับ คนนี้ไม่ดูด มันดูดเพื่อนด้วยเนี่ยเอ Fusion Dance อะ แล้วเคเซนตวยหัวอะไร เคเซนตวยหัวทำเคครับ รุ่นพี่เคเซนตวยหัวทำเค แอชไปไหนวะทุกคน เจโฟสอง
Righteous retribution.
ได้ไซล่ามาแล้ว อยากได้ล็อกแคปอะเออสวย ใส่ของเร็วๆดิ ผมลงผิดผมต้องลงไซล่า เอ้ยต้องลงจันน่า อะโซไฟแปดอีกคนเหรอ หรือคนเดิม เอาคนเดิมคนเดิมทำไมกลับมาเจอเร็วจัง ห้าสิบ อ่าดูเอลลิสครับ
I don't miss.
ตะหลิวว่า ไอ้เชี่ยละรอบนี้กูเป็นอาหวังช่อง <laughs> ช่วยหัวทำของ รู้ช่วยหัวทำของฮัลโหล อ๋อด่านห้าเหรอโอเคโอเค ด่านห้ามาเลยได้เลยนะตายก่อนด้วย มันไม่สองดาวสักตัว ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สเวนขาดเท่าไหร่มีดุกเล็กอันหนึ่งผลไม้ก็ไม่ได้ใส่ โอเคสตอมเบนไหมผมชอบอันนี้ ดอกไม้สองดอก ฮัสโซเฟีย เฮ้ยบัตเติร์ดป่ะแล้วมึงนะ เมื่อไหร่ใส่เสร็จอ่ะ อ่าเหลืออะไรอีกเอ่อ ไม่มีอะไรวะไม่มีตัดฮิวปะ ไม่มีตัดฮิว ทำไมไม่หยิบโมเรโลมา นั่นน่ะดิ ไอ้นี้แปะกันเบดบามได้ เฮ้ยจะเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อนร่วมอุดมการณ์รีซินสองแล้ววะ แต่แต่ แต่ไม่ไหวเรา ของผมของผมไม่ใช่ รีซินสอง อันนี้เก็บแจนเบลปะเนี่ย เก็บแจนเบลก่อน ฮะ ขออนุญาตเก็บแจนเบล ขออนุญาตเก็บแจนเบลนะครับ เก็บเลเทแจนเบลนะ เอาหวังแม็กซิมัมอ่ะ เอาหวังจัด ก็เก็บแบบเก็บสุดอะมาดิบอร์ดเราแรงแล้วบอร์ดเราแรงแล้ว ไอโซไฟเท่าไหร่แล้วอะเชื่อโซไฟมันเจ็ดแล้ววะผมแบบเอาโวยหัวทำขังอะ เฮ้ยเราจะใส่ Flicker Blade ทำไมอะ มันไม่มีอะไรดีกว่า Flicker Blade แล้วหรอจะเนี่ย Bloodthirst ไง Bloodthirst ดีกว่า Flicker Blade อีกนะใส่ Flicker Blade ทำไมวะผมเจอใครไม่รู้ว่าทำไมมันไม่กากบาทให้กูวะกูเจอใครเนี่ยตีรัวๆดาเลียที่ไหนมันตีรัวมันกระโดดสับเสร็จมันก็ไม่ได้ตีแล้วนะมันจะตีรัวกี่โมงนะผมมาเจออ่ะเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เป็นบัตร ไอ อี แล้วก็ลูเดนอ๋อเขามีโคโบโกะสามด้วยนี่หว่า สิ่งที่น่ากลัวเขาอะ ฟิกเกอร์เบย์ไปอยู่ที่อากาลิน นี่มันกระตุกรู้ไม่รู้เรื่องเลยวะ ไดเลสตรงกลางอะไดเลสเลอร์โลล่าไดเลสโลล่าลุมลุมเฟไดเลสแตกโดนบามโยนออกไป ไม่ไหวผมเฮ้ย top four เหลือ Gambit เฮฟวี่เวทกับโซไฟเตอร์ไปคนหนึ่งโซไฟเตอร์เท่าไหร่เนี่ยผมกลัวโซไฟเตอร์แปดแล้วเนี่ยแปดหรือเก้าวะ แปดหยิบอะไรกันเอ่อสเตอร์แลกบาม หรือไม่ก็เอทออฟไนท์บามเอทออฟไนท์บามได้ รอบนี้ตะหลิวหรือกระทะผมมีตีทิ้งหมดอะ <laughs> คนนี้เป็นอาหวะเฮ้ยนี่คนนี้มีเจนเบลเก็บไปซะ เขามีเจนเบลเก็บคนดูทุกคนก็เป็นอาหวังกันทั้งนั้นแหละ ได้ปะเนี่ย ได้กระทะ ได้กระทะได้ไซล่ากระทะตีทิ้ง เป็น Gambit อืมเนี่ยนะ เฮ้ยลงผิดตัว โอ้โหไม่ทันไอ้สัตว์ ไม่ทันครับ ปิงทำลายทำร้ายดิ นั่นแล้วกูโดน Gambit เจ็ดเลย ไอ้เหี้ยลงผิดตัว
I don't miss.
เอ่อนี่
A great day to fight.
No fighting destiny.
เร็วๆดิ กูลำเสร็จวันไหนอะ ไอ้เหี้ย เร็วๆ ฮัลโหล กระตุกชิบหาย เราไปเตอร์เก้าแล้วไอ้สัส กว่าจะทำอะไรอย่าง ไอ้ยี่กระตุกชิบหาย ใส่เข้าไป มันจะไม่มีรูใส่เทมแล้วว่ะคนดู รูใส่เทมผมไปไหนหมด เฮ้ยไม่มีรูใส่เทมแล้ว ไอ้เหี้ย
A great day to fight.
กูไม่มีรูใส่ item และเหลือแจนเบลนี้สองอัน เกวนหกแล้วแบบผมมีเกวนสองแล้วนี่ไงเดี๋ยวดักเพิ่มอีกแค่ซื้อห้าบาททุกตัวตอนนี้ไม่ทำอะไรละ อันนี้ duel ผมเท่าไหร่วะ duel สามทำไมมันสามอ่ะ อ๋อลีซินไซล่าแล้วก็ไอ้นี่ อุ้ย duel สี่ เทปเทป duel เทป duel เอ่อ Gambit ตายไปแล้ว โซโซยังไม่สิบโซยังไม่สิบ โซยังไม่สิบโซยังไม่สิบ I have picture ใส่แม่งหมด item ไม่ใช่โซยังไม่สิบโซยังไม่ลุ้ง เซราฟีนไม่ต้องซื้อแล้วปะ ตอนนี้ซื้อดักทำห้าบาทสามอย่างเดียว ไปโว้ยเขานับเท่าไหร่วะเจ้าเขานับเก้าคนดูถ้าเขาไปชนะคนคนนี้ผมก็โดนอีกอะดิ The fuck เขานับเก้าอะ วารัสมีคนเล่นปะ เอ่อวารัสคนนี้มีแค่ไม่กี่ตัว ไซล่าหก เคไซล่าผมหก เดี๋ยวไม่เจอเพิ่ม เนี่ยถ้าเขาไปชนะร่างปลอมอีกคนหนึ่งผมก็จบอะผมโดนโซลุงผมต้องทำห้าบาทสามสู้ใช่ไหม นั่นไงเขามาเจอร่างปลอมดาเลียส ดาเลียสเปลี่ยน item แล้วเว้ย <laughs> ไม่เอาดูดเลือดแล้วเอาควิกซิลแดน ควิกซิลลูเดน ไอ อี แม่งไม่ไหวเราอยู่ดีเราแม่งแรงจัด ไม่ไหวเพื่อน ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชนะอะไรวะ ยังยื้อไม่ถึงด่านหกสี่หกห้าเลย อะไร เขาแพ้ดาเลียสเมื่อกี้โซไฟเตอร์ แล้วผมยังยื้อถึงด่านหกห้าเลยผมชนะแล้วชนะผมงง ต้องสารจัดนับเก้าแล้วแบบโดนอ่ะจะเขียนว่า Gambit ในโหมด Choncc เท่ากับเกมซื้อดักผมกล้าพูดว่า Gambit ในโหมด Choncc มันคือเกมซื้อดักนะครับแบบดักทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าเวลาคุณ Gambit เจ็ดแล้วอะมีสองอย่างอะทำเองกับดักตอนแรกสั่นกลัวตอนนี้ดาเลียสแต่ดาเลียสเอาไว้ ดาเลียสกินเพื่อนมันแรงเลยแล้วไม่มีหน้าสรุปผลนะอยากรอหน้าสรุปผลเพื่อจบคลิปโหมด Choncc pool ตัวละครมันเท่าปกตินะครับห้าบาทเก้าตัวสี่บาทสิบตัวอะไรเงี้ยซึ่งผมอยากให้เขาทำแบบนี้ไว้นะหมายถึงว่าทำให้มัน react ได้โอเคแหละ choncc มันให้ดุกโอเคแหละ choncc มันให้ตัวละครห้าบาทใน trade ที่คุณเล่นช่วงด่านหลังๆเมื่อกี้ผมได้ไซล่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันควรจะให้มี react อย่างอื่นได้คือถ้าคุณทำถ้าคุณดันไปทำแบบห้าบาทมีสิบเอ็ดตัวอะไรเงี้ยแม่งกลายเป็นว่าไม่มีเกมไหนไม่โดนห้าบาทสามดาว คือโอเคพี่ครับผมเล่น Choncc ผมก็โดนห้าบาทสามดาวทุกเกมใช่ครับห้าบาทสามดาวต้องใช้คำว่าผมใช้คำนี้แล้วกันเรามีโอกาสโดนห้าบาทสามดาวเกือบทุกเกมผมใช้คำว่าเกือบนะมันจะไม่ใช่ทุกเกมเออมันจะมีคำว่าเกือบอยู่ผมไม่อยากให้มันเป็นทุกเกมอะห้าบาทสามดาวอะมันไม่สนุกอะ คือมันสนุกไหมที่มานั่งทำห้าบาทสามมันก็สนุกแหละแต่ว่าถ้าเกิดภูมันล้นแล้วมาเจอทุกเกมทุกเกมทุกเกมมันความสนุกมันหมดไปอะอย่างน้อยๆก็เป็นแบบนี้แหละก็ยังทำอะไรได้ยังซื้อดักได้ยังทำอะไรได้ก็คือกูไม่มีหน้าสรุปผลเออช่างแม่งไม่มีหน้าสรุปผล นั่นแหละครับก็ฝากไว้สำหรับคนเล่น Gambit นะครับถ้า Gambit ขึ้นเจ็ดได้แล้วขึ้นเวลได้แล้วบอร์ดตันทุกอย่างแล้วก็แนะนำครับซื้อห้าบาททุกตัวที่ขวางหน้า ใช้ไม่ใช้ซื้อซื้อไปก่อนนะครับอย่างน้อยซื้อสองดาวไปเลยอย่างเมื่อกี้เกวนสองดาวเออเซราฟีนผมซื้อสองดาวไปเลยจบๆซื้อสองดาวคือ safe สุดอะ ซื้อสองตัวไม่ safe สองดาวคือ safe มากสองดาวตัวละครที่เราไม่เล่นอะ Gambit ตัวไม่เล่นก็จะมีใครอะเกวนเซราฟีนโยเนะไอพวกเนี้ยควรซื้อทิ้งไว้เพราะว่าที่เหลือเราที่เหลือเราเล่นหมดปะใน Gambit อะลีซินเราเล่น ที เอฟ เราเล่นไซร่าเราเล่นอ๋อมีวารัสอีกตัวหนึ่งสี่ตัวสี่ตัวนี้ที่ควรซื้อทิ้งไว้นะครับเกวน เซราฟีนวารัสโยเนะเพราะว่าสี่ตัวนี้ไม่มีไม่มีรูให้เติมใน Gambit บาร์มเติมได้เป็นแบชชั่น ที เอฟ ที เอฟ นี่โหดจัด เพราะว่าได้ตาดูลิสมาเทปแม่งเก่งเกินแล้วก็ไซร่าเล่นอยู่แล้วลีซินเป็น duel duel แค่สองก็พอหลังๆคุณไม่ต้องไปลงตัวกากๆอย่างแบบอูเดียอย่างเคเซนเต้แล้วถ้าคุณ Gambit เจ็ดได้อะ Gambit เจ็ดเคเซนเต้ไม่สำคัญแล้วคาเซนเต้มาสำคัญตอน Gambit ห้าเพราะว่าแทงมันถึกสุดสุดท้ายเอ่อ เจ โฟร์ value จะนำเคเซนเต้เพราะว่าถ้าเราได้ตรา strategist มาอะไรเงี้ย drop เคเซนเต้ไปลงห้าบาทตัวอื่นดีกว่าอย่างเมื่อกี้ผม drop ไปลง ที เอฟ อะไรเงี้ยได้หลายแบบแต่และหน้าสรุปแม่งไม่มี ไอเวน หมุนอยู่นั่น
Cause it could all end here with strange daylight.